โจจะกินหมดกล่องไหมดู ดูครับดู หวาน หวานจริง นะ ดูนี่เลยใกล้ๆเลย มันอร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม หอม ซุป อร่อยมาก แบบญี่ปุ่น หมดเลย ดูความสดนะฮะดูฝั่งนี้ก็ได้กิน ความสด มันสดมันอร่อยมันแซ่บเวอร์แต่ยังไงผมก็จะแบ่งไว้ให้ผู้จัดการคนที่ถ่ายให้ผมด้วย ผมสงสารเขาเพราะว่าผมกินมันอร่อยจริงๆเพราะถ่ายให้ผมอย่างเดียวเดี๋ยวน้องเขาจะว่า ผู้จัดการชอบดุผมเวลาถ่ายเสร็จไม่แบ่งกันกินเลย <coughs> แบ่งให้ผู้จัดการ ผมหมดจริงๆครับอ่ะมาดูตอนจบแล้วผู้จัดการมาใกล้ๆเลยครับผม เนี่ยผู้จัดการกินตลาผมเนี่ย ก็อย่าลืม ร้านอาหารญี่ปุ่นเราไฮโซอาโรอีนะครับ ฟรีข้าว ฟรีเครื่องดื่ม น้ำสิง นะครับโค้กโค้กฟรีไม่กิน
โค้กฟรีในบุฟเฟ่
เราในบุฟเฟ่ต์หมายว่าอาราคาร์
à la carte เป็นออเดอร์นะคะ
น้ำสิงฟรีชาเขียวร้อนฟรีนะครับชาเขียวเย็นฟรี ไอศครีมฟรีข้าวฟรีซุปฟรีเติมไม่อั้นนะครับ เราจริงใจตรงไปตรงมา ก็ ลูกค้ามีความสุขเรามีงานทำน้องๆมีงานทำเราก็มีความสุขเอาเป็นว่าเราพออยู่ได้ เจอกันที่ไฮโซและอารีกราบขอบคุณมากๆรีวิววันนี้กินให้ดูอร่อยๆนะครับขอบคุณครับ